ถ่ายเรา ใครเนาะมาแอบถ่ายเราข้างหลังนะคะ <laughs> ใครเนี่ย ใครใครใคร สวัสดีนะคะ คุณตาต้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เราน่ากลัวแต่เขาอยู่ชินแล้ว <laughs> ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ อย่าลืมกดไลค์ครูพรเด้อ อย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ พี่ยา พี่ยาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ยา ขอบคุณนะคะ เออใช่ แต่ว่าเขาอยู่ชินแล้วเนาะ เขาอยู่ชินแล้วเนาะ นิสัย นิสัย โอ๊ย มีคนมาแอบเราอะ อุ้ยตายแล้ว มีคนมาตีท้ายครัวตกใจหมดเลย โผล่ไปนะคะ นิสัยนะเนี่ย ไหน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 เขามาโผล่หน้าสิโผล่หน้านิดนึงสิ โผล่หน้านิดนึงสิ นิดนิดเดียวนิดเดียว ไหนไหนอะอยู่ไหนล่ะ ดูสิอยู่ๆเราก็งงอยู่ๆมีกล้องมา มีกล้องมามาจ่อตรงหน้าต่างนะคะ ด้านหลังอะดูดิ ด้านหลังกล้องอะมีคนมาส่อง ไหนอะ นี่เห็นไหม เห็นกล้องไหมคะเนี่ย ส่องครูพรอยู่เนี่ย โอ้ยมีคนมาตีท้ายครัวครูพร ไหนไหนเอาเอาหน้ามาโชว์หน่อยสิ เอาหน้ามาโชว์หน่อย เอาหน้ามาโชว์นิดนึงเร็วๆเข้า ป้าจุ้ยสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณดวงขวัญสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ป้าจุ้ย ป้าจุ้ยก็มาขอบคุณนะคะ คุณเฟียสทักไปแล้วนะคะ ทุกทักไปแล้วคุณ คุณ คุณ คุณตาต้าทุกกตานะคะ สวัสดีนะคะ คุณประสงค์ทำไปแล้ว หน้าปกเดี๋ยวค่อยแก้ไขทีหลังใช่ อยู่ๆก็แนบไม่ได้นะคะ แนบหน้าปกไม่ได้เนาะ หายเหนื่อยยังหายเหนื่อยคุณดวงขวัญบอก หายเหนื่อยค่ะ ก็กับจริงๆมันก็ไม่ได้เหนื่อยนะ มันไม่ได้เหนื่อยแต่มันตื่นเต้นแค่นั้นเองนะคะ ตอนขึ้นเขานะคะ แล้วคนที่นั่งท้ายกระบะตื่นเต้นมากกว่าอีกนะคะ ตื่นเต้นมากกว่านะคะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งใกล้ยิ่งอุ่นเด้อ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ไหนอะ ไม่มาเลยนะคะ บอกว่าให้มาโผล่หน้าก็ไม่มานะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใหม่จ้า เรียนดีอ๋อค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณจุฬารัตน์นะคะ ไหนมาดูมาโชว์หน่อยสิ มาโชว์หน้านิดนึงนิดเดียว <laughs> นิดเดียวนะคะ <laughs> อะไรเนี่ย อ้าวไหนล่ะอยู่ไหนอีกละ นี่ไหนไหนใครอ่ะใครอ่ะ มาโชว์หน้าหน่อยสิ แสดงว่าเขากำลังไลฟ์สดอยู่แน่ๆเลยนะข้างหลังนะคะ ข้างหลังต้องไลฟ์สดแน่ๆ ไงครูพร หายเหนื่อยจากการนั้นหายแล้วค่ะพี่กรณ์ก็ก็ไม่เหนื่อยมากเนาะไม่เหนื่อยนะคะ ไม่เหนื่อยนะคะ ยิ่งสูงยิ่งนะ เอ่อยิ่งยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งใกล้ยิ่งอุ่นเด้อ